สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มาพบกันอีกรอบครับผมสำหรับวันเสาร์ที่ หก เดือน สอง ปี หกสี่ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวรายละเอียดสินค้าใหม่ๆให้ได้ชมกันตามวันที่ครับผม นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียด นี่ฮะสินค้าเลยครับผม เป็นคลื่นแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงแบบหมุนได้ครับผม นี่ฮะรายละเอียดใหม่ๆครับผมเดี๋ยวมาชม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็นคลื่นแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงแบบหมุนไดนี่ฮะต่อด้วยสาย พี อี ห่วงทองเหลืองครับผม นี่ครับรายละเอียดสินค้า ชุดละ สามร้อยหกสิบ บาทรวมส่งครับผม ตัวนี้บ่มีลังเก็บเลยครับผม นี่ฮะ แต่ถ้าเอา แบบมีลังเก็บนำกะสี่ร้อย บาทรวมส่งครับผมแถมกระดิ่งสองอัน นี่ฮะเป็นบริการ จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผมนะมาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกัน ไกลๆเลยครับผมนี่ฮะ การมัดปม นี่ฮะ จุด ต่อสายหนาก็รายละเอียดก็ตามภาพเลยครับผม นี่ครับ สำหรับท่านที่ เนี่ยต้องการเฉพาะคลื่นแขวน เนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม คลื่นแขวนหนึ่งชุดแบบหมุนได้พร้อมลังเก็บแถมกระดิ่งสองอัน รวมส่งสี่ร้อยบาทครับผม แต่ถ้าบ่เอาลังเก็บก็สามร้อยหกสิบ บาทครับผมหนึ่งชุดสามร้อยหกสิบ บาท นี่ครับรายละเอียดสินค้าความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผม นี่ครับ รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็ใส่สายตาท่านตัดสินเลยครับผมส่วนผมเองก็ รับประกันให้กับผมสำหรับรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนนะฮะ อ่ะก็เป็น รายละเอียดสั้นๆครับผมที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นมุสลิมได้นำมารีวิวแจกให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผมตามวันที่ นี่ฮะก็เป็นรายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ